เมื่อถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย หรือศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด สามารถที่จะยังทำงานได้ตามปกติหรือไม่โอ้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ ดังนั้นฝนจึงขออนุญาตแยกตอบเป็น 2 ประเด็นแล้วกัน ประเด็นแรกก็คือว่าถ้าถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายยังสามารถทำงานได้หรือไม่ กับประเด็นที่ 2 ก็คือ แล้วเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ยยังทำงานต่อไปได้หรือไม่ หรือไปสมัครงานใหม่ได้หรือไม่เอาละงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาประเด็นแรกก่อนเลยว่าถ้าถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายยังสามารถทำงานได้ไหมคำตอบอันนี้คือไม่ต้องไปดูอะไรมากมาย ก็คือทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือรับราชการก็แล้วแต่เนี่ยคุณยังสามารถที่จะทำงานได้เป็นปกติ เพราะคุณเพียงแค่ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย ซึ่งในการถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายนั้นเนี่ยคุณอาจจะสามารถตกลงกันได้ ไม่ว่าจะเป็นชำระหนี้ปิดบัญชีแล้วได้รับส่วนลดหรือ ขอผ่อนทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งถ้าคุณตกลงกันได้บัญชีที่คุณใช้รับเงินเดือนปกติก็ไม่ถูกอายัด เมื่อไม่ถูกพิทักษ์ทรัพย์ก็ไม่เลยเถิดไปถึงขั้นที่ต้องกลายเป็นบุคคลล้มละลาย ซึ่งในอาชีพรับราชการเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เป็นบุคคลล้มละลายพรบข้าราชการเนี่ยก็คือจะต้องถูกออกจากราชการ แต่ในปัจจุบันเนี่ยหลายหน่วยงานของราชการก็มีระเบียบปฏิบัติประกาศภายในที่ได้มีการรับรองแล้วนะคะว่ากรณีที่เป็นบุคคลล้มละลายไม่ถือว่าต้องออกจากราชการ ซึ่งมีหน่วยงานไหนอย่างไรบ้างนั้นเนี่ยก็ต้องไปสอบถามยังท่านเนี่ยอยู่ภายใต้สังกัด แต่ที่ทราบตอนนี้ก็คือข้าราชการทหารทั้งหมดกลายเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยถือว่ายังทำงานต่อได้นะคะ ต่อไปมาสู่คำถามที่ 2 ว่าแล้วถ้าถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดล่ะยังสามารถทำงานต่อไปได้หรือไม่ อันนี้ถ้าพูดถึงในแง่ของการทำงานได้หรือไม่เนี่ยต้องกลับไปดูสัญญาจ้างนะคะการที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยถือว่าเลิกสัญญาจ้างหรือไม่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเอกชนทั่วไปที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เกี่ยวกับเงินทอง หรือเป็นคุณสมบัติพิเศษที่บริษัทเขากำหนดไว้เนี่ย ในสัญญาจ้างทั่วไปการที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์ หรือการเป็นบุคคลล้มละลายในส่วนของภาคเอกชนเนี่ย จะไม่เป็นเหตุแห่งการเลิกจ้างหรือผิดสัญญาจ้างท่านสามารถจะทำงานต่อไปได้ อันนี้พูดถึงในกรณีของทำงานแล้วถามว่ารับเงินได้ไหม ซึ่งโดยปกติบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะรับเงินผ่านการโอนเข้าบัญชีธนาคาร ดังนั้นเมื่อถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดบัญชีธนาคารของท่านก็จะถูกอายัดแล้วก็ถูกปิดไปโดยอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าเงินของท่านที่บริษัทจะจ่ายให้เนี่ยไม่สามารถจะโอนเข้าบัญชีได้ อย่างไรเสียเมื่อท่านทำงานแล้วเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าตอบแทนทำสัญญาจ้าง ซึ่งค่าตอบแทนนั้นเนี่ยต้องโอนเข้าไปยังกรมบังคับคดีในทุกๆเดือน และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะโอนกลับคืนมายังท่าน ซึ่งตามกฎหมายเรียกว่าเป็นในเรื่องของค่าเลี้ยงชีพนะคะ ซึ่งในการขอค่าเลี้ยงชีพนั้น เมื่อท่านถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด แล้วท่านมีหน้าที่ต้องไปให้การสอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ในวันดังกล่าวนั้นเนี่ยควรที่จะดำเนินการในเรื่องของการเขียนคำร้องขอรับค่าเลี้ยงชีพ คำขออนุญาตเปิดบัญชีธนาคารรวมถึงการขอหนังสือจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อถือไปยังให้หน่วยงานเนี่ยนำส่งเงินเข้ายังกรมบังคับคดีนะคะนั้นท่านก็ยังสามารถที่จะทำงานรับเงินเดือน OT ทุกอย่างได้เป็นปกติตามสัญญาจ้างเพียงแค่ว่าค่าจ้างต้องโอนเข้ากรมบังคับคดีแล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนจะสั่งเงินค่าเลี้ยงชีพดังกล่าวกลับมายังบัญชีของท่านที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิดนะคะ แถมให้อีกกรณีหนึ่งถ้าว่าสมมติว่าตอนนี้ฝนว่างงานอยู่แล้วปรากฏว่าถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดในระหว่างที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยฝนสามารถที่จะไปสมัครงานหรือทำงานได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าอย่างที่บอกถ้าในส่วนของบริษัทเอกชนทั่วไปในกรณีที่ ถ้าในสัญญาจ้างไม่ได้ระบุไว้ว่าคนที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์ไม่มีสิทธิ์ได้ทำงานอันนี้ก็สามารถที่ทำงานได้เพียงแต่ว่าท่านก็ควรที่แจ้งในเรื่องของข้อจำกัดของท่านเนี่ยให้บริษัททราบตั้งแต่ตอนเนิ่นๆเพราะว่าบริษัทไม่สามารถที่จะโอนเงินค่าจ้างเข้าบัญชีท่านได้ตามปกติสมมติว่าผลถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วก็ไปให้การสอบสวนแล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคารที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิดเรียบร้อยแล้วแล้วต่อมาฝนไปสมัครงานคำถามคือเมื่อฝนได้มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนแล้วเนี่ยที่บริษัทโอนเงินเข้ามายังบัญชีที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้ฝนเปิดโดยตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการได้รับเงินเดือนเต็มแล้วก็ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการขอค่าเลี้ยงชีพหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะคะเพราะว่าในคำสั่งอนุญาตให้เปิดบัญชีธนาคารนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะมีคำสั่งไปยังธนาคารด้วยเลยว่าในกรณีที่มีเงินอื่นที่เข้ามาในบัญชีที่ไม่ใช่เงินที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เข้ามาในบัญชีเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามานั้นเนี่ยจะต้องนำส่งคืนกรมบังคับคดีดังนั้นถ้าในกรณีที่ท่านคิดว่าหัวใส ไปให้การสอบสวนเสร็จแล้วแล้วเอาสมุดบัญชีที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิดเพื่อรับเงินนั้นเนี่ยอันนี้ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ท่านก็ต้องไปขอรับค่าเลี้ยงชีพเหมือนเดิม และที่สำคัญฝนเชื่อว่าถ้าในกรณีที่เราถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้วถ้ามีเหตุขัดข้องในเรื่องของ บริษัทจะต้องนำส่งเงินเข้ากรมบังคับคดีแน่นอนว่ามันอาจจะมีความยุ่งยากที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่ฝนเชื่อโดยส่วนตัวฝนนะคะว่าในกรณีที่เรามีข้อจำกัดเรามีความจำเป็นหรือว่าเรามีความทุกข์ร้อนที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดฝนว่าถ้าเราพูดคุยกับฝ่ายบุคคลหรือว่าฝ่ายบัญชีการเงินเพื่อเห็นถึงข้อจำกัดของเราแต่ว่าเราเองก็ต้องเป็นบุคคลผู้ซึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะทำงานนั้นได้เป็นอย่างดีฝนเชื่อว่าทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนมีปัญหาที่ตัวเองเผชิญและผ่านมาเหมือนกันดังนั้นถ้าเรายอมรับเปิดใจคุยแล้วก็ปรึกษากันอย่างเปิดเผยฝนเชื่อว่าเราจะพูดคุยกันอย่างเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันใจเขาใจเราค่ะลองคิดดูว่าสมมติว่าเราเป็นฝ่ายบุคคลหรือว่าฝ่ายที่มีหน้าที่ในการทำเงินเดือนถ้าพนักงานใหม่มาปรึกษาเราว่ามีเหตุจำเป็นหรือมีเหตุอะไรแล้วแต่ในอดีตทำให้มีข้อจำกัดในเรื่องนี้ เป็นบุคคลผู้ซึ่งมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานและทำงานได้ดี คุณคิดว่าคุณจะปฏิเสธเพื่อนร่วมงานแบบนี้ไหม ซึ่งฝนเชื่อว่า ทุกๆท่านก็น่าจะตอบเหมือนกัน ดังนั้นการที่เราถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือมีข้อจำกัดอันเนี้ยว่าเป็นเพียงแค่ข้อจำกัดหนึ่ง ถ้าเรายอมรับแล้วก็ปรับแก้ให้ถูกต้อง เราก็สามารถที่จะมีรายได้ในการเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูคนอื่น เพราะถ้าเราไม่ยอมรับในข้อนี้ เราไม่มีงานทำหรือยินดีที่จะทำงานแบบได้ไม่แน่นอนอันนี้นอกจากไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในอดีตได้แล้ว ปัญหาในปัจจุบันก็จะยิ่งสะสมทับถม แล้วก็ยากที่จะแก้ไขไปเรื่อยและฝนเชื่อว่าทุกปัญหานะคะ ขอให้เริ่มต้นที่ยอมรับ อย่างเข้าใจ ใจเขาใจเรา ถ้าเรามีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นยังไง ฝนก็เชื่อว่าผู้อื่นก็ต้องมีความปรารถนาดี แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจเราเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า เป็นเพราะเหตุนี้ทำให้ท่านไม่ได้ไปต่อในเรื่องของที่ทำงานณที่แห่งนั้น ฝนว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ หางานใหม่ เพราะว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับเรา ถ้าเราไม่สิ้นความพยายาม และเรามีศักยภาพตรงกับที่นายจ้างต้องการ ฝนเชื่อว่าแต่ละคนจะมีที่ทางที่เหมาะสม แล้วก็อยู่ในจุดที่เราสบายใจกันทั้งคู่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะสำหรับฝนการแบ่งปันที่ดีที่สุดก็คือ การแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ของฝน เพื่อท่านใดที่กำลังเผชิญอยู่ หรือมีคนรอบข้างกำลังเผชิญอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหา วันนี้ฝนอัดคลิปก็คือเป็นวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 ต่อไปในอนาคตถ้าท่านใดเพิ่งมาเห็นคลิปของฝนทุกๆคลิปนะคะ ก็ขอให้ท่านนะดูข้อมูลหน่อยว่าคลิปของฝนเนี่ยได้อัดเมื่อไหร่ เพราะบางครั้งถ้าข้อกฎหมายเปลี่ยน หรือระเบียบปฏิบัติเปลี่ยนแนวทางก็จะเปลี่ยนเช่นกัน ซึ่งในคลิปทุกคลิปของฝนเนี่ยฝนจะถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงที่ฝนเจอนะคะ ถ้าใครต้องการจะพูดคุยกับฝนก็สามารถที่จะแอดไลน์ QR code หน้าปกคลิป การพูดคุยกับฝนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มีค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อมอบหมายให้ฝนได้ทำงาน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยฝนก็ทำในเรื่องของ คดีล้มละลาย รวมถึงคดีแพ่งที่เกี่ยวกับการเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้นะคะ รวมถึงการให้คำปรึกษาในชั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ การปลดล้มละลาย การยกเลิกล้มละลาย ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือโลกที่เปลี่ยนไป เราไม่สามารถจะฝากชีวิตของเราไว้กับปัจจัยแวดล้อมได้ทั้งหมด ดังนั้นอัตตาหิอัตโนนาโถเราต้องเป็นที่พึ่งของตนแล้วก็แก้ไขปัญหาตามรูปแบบของเรา เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ